Universe ค่ะวันนี้แตกต่างกันหน่อยนะคะเพราะว่าพลอยมาที่ Impact
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 20 นะครับ 20 พฤศจิกายน 2568 นะหุ้นไทยก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีแล้วนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกๆท่านนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเอามาดูหุ้นไทยเที่ยงกันนะครับ รอบเที่ยงเนี่ยจะเป็น1 2นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นเด่น0 1 2นะครับขอเลือกที่1กับ2นะใครชอบ0ก็จัดไปนะครับหุ้นไทยเที่ยง มัน คิดว่ามานะคิดว่ามา25 52 26 62 27 72 21 12นะครับ17 71 1 16 61 15 51นะครับ อย่าลืม11ด้วยนะ1122นะครับกันไว้นะครับประมาณนี้นะ จดเอาเลยครับจดเอาเลย
น้ำหนักประมาณนี้แต่นี่เป็นโปรเปิดตัวนะคะโดยเฉพาะซุปไก่ที่บวกเพิ่มกับรังนกแบบนี้นะคะเราขออนุญาตส่งฟรีให้นะคะหลายคนอนุญาตไหมล่ะแต่ว่าถ้าอนุญาตเนี่ยขอให้ดูแลสุขภาพกันเริ่มต้นรังนกกันก่อนแน่นอนรังนกของเราเป็นรังนกระดับจักรวาลมีถึง3สูตรด้วยกันนะคะทั้งต้นตำรับคอลลาเจนแล้วก็ถั่งเช่าผสมโสมแต่ละสูตรขอเน้นแบบนี้ดื่มง่าย ไม่คาวแต่3สูตรนี้จะเหมาะกับใครยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดีกว่าอย่างสูตรต้นตำรับ
จะทันอยู่นะจะทันนะตามนี้นะครับ รอบบ่ายอาจจะไม่ได้ลงนะครับเพราะว่ามันลงไม่ทันนะทำไม่ทันนะครับรอรอบเย็นนะครับรอรอบเย็นนะครับรอบบ่ายนะ ลงไม่ทัน สำหรับกลุ่มไลน์ก็ คงไม่ทันเหมือนกันรอรอบเย็นนะครับเอาจะจะเลยนะครับรอบเย็นนะ <coughs>
ขวดก็ได้เพราะว่าตัวของรังนกจักรวาลของเราไม่มีน้ำตาลและที่สำคัญนะฮะสูตรต้นตำรับเป็นสูตรปราบเซียนอีกหนึ่งสูตรเลยที่หลายๆคนกังวลว่าจะคาวไหมนะฮะ
โอเคนะครับ ตามนี้เนาะครับโชคดีโชคดีนะครับ
ตอนนี้มีประสบการณ์มากกว่า 25 ปีเลยนะครับ
และเห็นขวดไหมคะใหญ่ขนาดนี้ 180 ml นะและเห็นคำขาวๆ